รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ชมคะพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะ ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนมาในรูปแบบ safety ค่ะ ที่บอกว่ารูปแบบ safety เนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยนะก็อยู่ในแบบ look ของการป้องกันตัวเอง แล้วก็ป้องกันคนรอบข้าง
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดเชื้อโควิด
ใช่ครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยของเราตอนนี้นะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับเป็นระลอกที่ 3 แล้วซึ่ง
ใช่แล้ว
คราวนี้นะครับมาแรงมากเราทุกคนเนี่ยจะต้องป้องกันตัวเองให้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ใช่จ้ะเพราะนอกจากว่าเรานะคะจะป้องกันตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ควรที่ต้องส่งกำลังใจไปให้กับ ทีมหมอพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่แบบว่า เป็นผู้ล้วนแล้วแต่ต้องมีความอดทนเสียสละนะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
อืม
เขาต้องอยู่เรียกว่าอยู่ในสมรภูมิที่เสี่ยงชีวิตมากๆเลยมันอยู่ในที่ที่อันตราย เพราะอยู่ใกล้กับผู้ป่วยแบบเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
ซึ่งติดกันเยอะมาก
อืมน่ากลัวมากน่ากลัวมากแล้ววันนี้รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราเนี่ยจะนำเสนอเรื่องอะไรให้กับคุณผู้ชมดีครับ
โอ้เอางี้เลย เอาเรื่องใกล้ๆตัว
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการติดเชื้อ โควิดเนี่ยนะเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเราเองก็กังวลเหมือนกัน ว่าเราจะติดหรือไม่ติดใช่ป่ะ
อืม เออ
แล้วผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้เป็นน้องชายพี่เอง
อืมครับ
ปาล์มกับเป๋า ปาล์มก็ธนดแล้วก็เป๋าก็วลิตนามสกุลเดียวกัน หงสนันรู้จักไหม
อ๋อที่เป็นนักแสดงอารู้จักครับรู้จักครับอืม
ถูกต้องแหละ ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
ให้ทางทีมงานต่อเลย
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ ดีใจได้เจอน้องทางออนไลน์นะลูกนะ
<chuckles>
เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ มาคุยกันตรงนี้นะคะ
ครับ
ทั้งปาล์มและเป๋าเป็นยังไงบ้างคะ เป๋าเป็นยังไงบ้างเริ่มก่อนเลยลูก
ผมครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แล
แล้วคุณปาล์มนะครับ
ครับผม
้วปาล์มมาจ้าปาล์ม
ปกติแล้วครับก็รอดูอาการหลังจาก ที่ไปตรวจมาอะไรอย่างเงี้ยครับว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงอยากจะทราบว่าทั้งคุณเป๋าคุณปาล์มเนี่ยนะครับได้รับเชื้อโควิดมาได้ยังไงอะครับ
ผมได้ไป ที่เที่ยวอะครับที่คาเซ็ต ตรงสาทรนะครับของผมมันอยู่สาทรผมไม่ได้อยู่ตรงเอกมัย แล้วก็รู้สึกว่าคนที่มาที่ไอสาทรเนี่ยมาจากเอกมัยคือเขาไปเที่ยวหลายที่อะครับแล้วก็เลยมาปล่อยเชื้อที่คาเซ็ตตรงโซฟิเทลโซโรงแรมอะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านแล้วก็2 วันก็เริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป๋าไปกับปาล์มหรือเปล่าถึงได้ติดเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ
แล้วหนูติดได้ยังไงคะ
น่าจะเป็นเพราะว่าไปทำงานด้วยกันครับนั่งรถคันเดียวกันไปทำงานนะครับแล้วก็มีประชุมด้วยกันวันต่อมา ก็ทานข้าวเที่ยงด้วยกัน และช่วงเย็นพี่ปาล์มถึงจะทราบว่าพี่ปาล์มติดโควิดหลังจากที่ผมทราบผมก็รีบไปตรวจ แต่ตรวจครั้งแรกไม่เป็นเพราะว่ายังเร็วเกินไปเชื้อยังไม่เพาะตัวจนกระทั่งผมไปตรวจอีกทีถึงได้รู้ว่าเป็นโควิด
อาการเป๋าเป็นยังไง
ของผมก่อนที่ผมจะเป็นโควิดนะครับผมปวด ตัวมากๆนะครับรู้ว่าไม่ได้ปวดตัวจากการออกกำลังกายรู้ว่ามันไม่ใช่ปวดตัวธรรมดา แล้วก็เหมือนเริ่มจะเป็นไข้ผมก็เลยทานยาดักตลอด นี่คือช่วงก่อนที่ผมจะไปตรวจครั้งที่2ครับก่อนเข้าไป hospital ก็ต้องไปเอ็กซเรย์ปอดว่าปอดเราโอเคไหมว่าเชื้อลงปอดหรือเปล่าโชคดีไม่ร้ายแรงเท่าคนอื่นไม่ร้ายแรงเท่าคุณพ่อหรือพี่ปาล์มที่เชื้อลงปอด
อ๋อปาล์มเชื้อลงปอดเลยเหรอคะ
ลงปอดครับหมอเขาบอกว่าประมาณ 80% ที่เชื้อรับเชื้อทุกคนในตอนนี้ครับก็ลงปอดหมดครับประมาณ 80% แต่มันแล้วแต่ว่าร่างกายของใครภูมิต้านทานดีกว่ากันนะครับก็มันอยู่ที่ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่าครับ
แล้วของพ่อกับปาล์มนี่ใครหนักกว่ากัน
ถ้าพ่อก็ ตอนแรกก็ดูไม่มีอาการออกเลยครับหลังจากลงปอดมันถึงจะเห็นอาการครับ
แต่หน้าตาดูไม่มีความเจ็บป่วยอะไรนะครับ
อืม ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อย่างนี้คุณเป๋าคุณปาล์ม เป็นโควิดแล้วก็คุณพ่อก็ติดด้วยคุณแม่ล่ะครับในครอบครัวเดียวกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คุณแม่โชคดีไม่ติดครับ ก่อนที่พี่ปาล์มจะรู้ว่าพี่ปาล์มเป็นโควิด -19 ไปทานข้าวกับคุณแม่มาเหมือนกัน โชคดีที่คุณแม่ไม่ติดและ ญาติผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ติดวันนั้นครับ แต่คุณแม่ผมไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเราแบบว่ารู้สึกเป็นปกติเหมือนเดิมจากที่ตอนที่ยังไม่เป็นไหม
ยังไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าออกกำลังกายแล้วยังมีเพลียครับยังมีปวดหัวครับแต่คุณหมอบอกว่าควรที่จะพยายามจะออกกำลังกาย เพื่อที่จะได้สร้างภูมิต้านทานให้ดีขึ้นให้แข็งแรงขึ้นนะครับ
จากประสบการณ์ที่เราได้เป็นตรงนี้เนี่ยนะคะเป๋าคิดว่ามัน ทำให้เราได้อะไรจากสิ่งที่เราได้รับเชื้อตรงนี้บ้าง
ทำให้เราคิดหลายๆอย่างเรื่อง ครอบครัวเรื่องคนรอบข้างเราอย่างเงี้ยครับ หรือไม่อยากให้เป็นเลยครับเพราะว่าเราเข้าใจได้เลยครับว่าความรู้สึกเรามันก็มีใจหายถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งไปสังสรรค์ที่ไหนนะครับก็ช่วยคุณหมอคุณพยาบาลแล้วทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง เขาทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อพวกเราอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งไปไหนเลยครับไปทานข้าวเป็นครอบครัว นิดๆหน่อยๆก็โอเคครับพอประมาณได้แต่ อย่าเพิ่งไปเที่ยวกันเลยครับ
แล้วทางฝั่งคุณปาล์มบ้างล่ะครับประสบการณ์ในครั้งนี้ได้ให้อะไรกับชีวิตของเราบ้างครับ
เราก็ควรที่จะระมัดระวังตอนไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ด้วยครับแล้วก็ควรที่จะตั้งการ์ดให้สูงขึ้นนะครับก็ ควรระมัดระวังตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ว่า จะอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างในอนาคต
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ก็ ต้องขอบคุณทั้งน้องปาล์มแล้วก็น้องเป๋านะคะที่ได้สละเวลามาพูดคุยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดังเดิมนะลูกนะนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
โชคดีครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เช่นเดียวกันครับ
สวัสดีคร
ค่
สวัสดีครั
ับ
ะ
บ
สวัสดีครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน